ถามมาว่าถ้าฝ่ายชายติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ว่าเขายังรับยาต้านอยู่นะคะ ฝ่ายหญิงจะมีโอกาสติดเชื้อไหม อีกอย่างฝ่ายชายไม่ใช้ถุงยางอนามัยด้วยค่ะ
คือสมมุติว่าถ้าเขาไม่กินยาต้านไวรัสอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอกาสติดเชื้อมันก็จะค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าฝ่ายชายนั้นเขากินยาต้านไวรัส จนกระทั่งไวรัสนั้นต่ำกว่า ยี่สิบ ก็คือตรวจไม่เจอแล้วในกระแส
ครับ
ค่ะ
เลือดนะครับ โอกาสที่จะไปติดผู้หญิงเนี่ยมันลดลงเยอะมากเลย อันนี้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็ต้อง
ครับ
อืม
ตอบก่อนว่าจริงๆครับว่าการกินยาต้านไวรัสนั้น มันก็ลดโอกาสในการติดเชื้อลงไปได้เยอะมากนะครับ แต่ทั้งนี้ก็คือไม่เป็นศูนย์
อืม
เราก็ยังแนะนำนะครับว่าครับเราก็ควรจะต้องสวมถุงยางอนามัย
ครับ
ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าอีกทางหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแน่ๆนะครับ
อืม
อืม
มันมีวิธีอื่นไหมครับ มีคนบอกว่าแล้วถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยยังไม่ติด กินยาต้านเข้าไปด้วยเลย
อืมอันนี้เป็นคำถามที่ทันสมัยอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นถกเถียงกันทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนี้มันมีวิธีใหม่อย่างที่น้องภูมิบอกนะครับ ก็คือว่าคนที่ไม่ติดที่เป็นคู่นอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็กินยาแต่สูตรไม่เหมือนกันนะคุณภูมินะครับ
อ๋อคนละสูตรแล้ว
อ่าคนละสูตรกันก็คือคนที่ไม่ติดกินยาเพื่อป้องกันเนี่ยจะกินน้อยกว่ากิน
อืม
อืม
วันละเม็ดไปทุกๆวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะติดเชื้อก็ยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับจริงๆต่ำมากเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ไม่เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับ ก็คือว่ามันมีปัจจัยที่เราควบคุมยังไม่ได้บางเรื่องเนาะ อย่างเช่น เกิดคุณโน้ตลืมกินยาป้องกัน
ค่ะ อืม
อ่าไปบางวัน
อืม
เกิดคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยกินยาไม่สม่ำเสมอขึ้นมา
อืม
แล้วเชื้อขึ้นมาตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชัวร์ที่สุดที่เราเห็นเลยกับตาเราว่าป้องกันเราได้แน่ๆคืออะไรครับ
ชัวร์แน่ๆก็ถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัย
ในกรณีของคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกัน แล้วก็สามีเป็นเป็น เอช ไอ วี เนี่ยนะครับเขาเลือกที่จะไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ
คุณหมอแนะนำว่าเขาควรจะต้องไปตรวจเช็คเลือดของเขา ตรวจเช็คเขาเรียกว่าตัวโรคเนี่ยบ่อยขนาดไหนครับ
สมมุติเราตัดสินใจอยู่กันแบบนั้นแล้วนะครับ
ครับ
จริงๆจะใส่ถุงหรือไม่ใส่ถุงเราก็ควรจะต้องมีการตรวจเลือดอยู่
ค่ะ
สม่ำเสมอนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ อย่างที่คุณโน้ตคุณภูมิบอกนะครับ ว่าให้เช็คเป็นประจำรู้แต่เนิ่นๆรักษาดีกว่ามากนะครับ
ค่ะ
ครับ
อา
รักคืออะไร